สวัสดีครับ ผมมาสอนวิธีใช้ไขควงวัดไฟนะครับ ในการวัดไฟที่ช่องฟิวส์นะครับ อย่างแรกเลยก็คือต่อด้านบนนี้ไปก่อนนะครับ แล้วก็ใช้ด้านนี้นะครับ ต่อกับ ground ของรถนะครับ อาจจะเป็นแบตเตอรี่ขั้วลบ หรือไม่ก็เป็นที่โครงรถนะครับ ที่เป็นเหล็กนะครับ ได้หมดเลย ทีนี้เวลาติดตั้ง Fuse tap นะครับ พวกกล้องที่ต้องใช้ไฟที่ตัดตามสวิตช์ไฟ เอ ซี ซี แล้วก็ติดตลอดเนี่ยครับ คุณลูกค้าขั้นแรกก็คือ ปิดกุญแจรถเป็น off ก่อนนะครับ เป็น off เลยนะครับ ถอดกุญแจออก แล้วก็เอาปากกาเนี่ยครับ ไขควงเนี่ยมาจิ้มข้างบนเลยครับ ถ้ามีไฟแบบนี้หมายความว่าช่องนี้มีไฟตลอดนะครับ ช่องนี้มีไฟตลอด แต่ถ้าจิ้มแบบนี้แล้วมันไม่มีไฟ หมายความว่าช่องนี้ไม่มีไฟตอนกุญแจ off ทีนี้เราต้อง test ดูว่าถ้าเราเปิดสวิตช์กุญแจช่องนี้มีไฟมาไหม เดี๋ยวผม test ให้ดูนะครับ อ่าผมเปิดไฟแล้วนะครับ เปิดสวิตช์กุญแจแล้ว แล้วก็ผมมาวัดช่องนี้อีกทีหนึ่งอ่าปรากฏว่าช่องนี้มีไฟมาตอนกุญแจ on แสดงว่าช่องนี้ตัดไฟตามสวิตช์กุญแจ สิ่งสำคัญอีกอย่างหนึ่งก็คือการติดตั้ง Fuse tap อะครับคุณลูกค้าต้องเสียบให้ถูกด้านด้วย วิธีการก็คือ คุณลูกค้าต้องถอดฟิวส์ออกนะครับ แล้วก็วัดว่าขาด้านไหนที่มีไฟกันแน่ นี่นะครับ ถ้าดูในช่องนี้ครับ มันจะมีสองด้านนะครับ ผมจิ้มเข้าด้านนี้เห็นนะครับ ไฟมา แต่อีกฝั่งหนึ่งอ่ะไม่มีไฟ ให้คุณลูกค้าต่อ Fuse tap ด้านที่มีไฟนะครับ ให้เข้าด้านนี้นะครับ ขาด้านนี้ ขาด้านซ้ายนี้ ให้เข้าช่องที่มีไฟนะครับ อันนี้ถึงจะติดตั้งถูกต้องครับ